วันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปทางลัดเข้าไปงานครับคืนรองวันสุดท้ายครับเส้นทางนี้ก็คือ เป็นเส้นทางที่ อยู่ตรงข้ามกับสนามศาลากลางจังหวัดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทางลัดตรงทางรถไฟอยู่นะครับเนี่ยครับสามารถข้ามไปได้เลยนะครับ เราก็จะข้ามมาทางนี้นะครับ ก็จะมีเส้นทางที่เขาทำสะพานไว้ให้ นะครับแต่ว่าขยะนี่สินะครับเนี่ยท่านผู้ชมดู ก็ยังดีฮะที่รู้ว่ามันต้องกองไว้ตรงนี้นะจะได้ช่วยกันเก็บไม่ต้องทิ้งไว้เละ ละข้างทางนะครับ อย่างน้อยก็ยังดีเนาะว่าอ่ะทิ้งตรงนี้นะ ไป ไม่ดราม่าเรื่องนี้เราไปกันก่อน และนี่ก็คือทางข้ามมาครับ แล้วก็ข้ามมานี่เป็นทางลัดเลยนะถ้าไปงานลังสาดเนี่ยมันจะมีฝนตกมันจะเป็นแฉะๆหน่อยแต่อันนี้ถ้าเป็นงานกาชาดนี่เป็นหน้าหนาวนะครับ ก็ไม่มีอะไร โอเคผมก็เข้ามาในงานเลยครับ ซึ่งติดกับ สนามเทนนิสแล้วก็สวนสาธารณะนะครับ โอเคครับผมมาถึงเนี่ยผมก็ซื้อในสิ่งที่ผมอยากกินก่อนเลยนะครับ นั่นจะเป็นกึ๋น เอามีกึ๋นไหมครับ เอากึ๋น2ไม้ครับ2ไม้ครับ ก็มาซื้อกึ๋นก่อน ก็จริงๆผมไม่อยากเข้าไปเพราะมันเสียงดังมากแล้วคนเยอะนะครับก็มาซื้อ ส่วนที่อยากจะรับประทาน เป็นกึ๋นเป็นไก่เป็นหลายชิ้นส่วนนะครับ ย่างเตาถ่าน นี่ครับ ย่างร้อนๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปหน่อยนึงเนาะก่อนที่ผมจะกลับแล้วครับ ระยะเวลาประมาณ3-5 นาที สภาพงานก็ คืนรองวันสุดท้ายนะครับคนเยอะเพราะว่าพรุ่งนี้ตรงกับวันครูนะครับก็หยุดแล้วครับ หลายๆโรงเรียนหยุดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมาเที่ยวกันวันนี้เยอะมากเลยนะครับ ของขายไม่ต้องพูดถึงฮะเยอะนะครับ เราจะเห็นว่าจะเห็นนักศึกษามาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ เห็นไหม เมื่อยแขน เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ครับคนเยอะไหมเยอะเนาะ เต็มเลยนะครับ โอ้ยคนนี่เต้นนู่นนะหนาแน่นครับท่านผู้ชมหนาแน่น วันนี้ผมมาหาซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือแมลงทอดนะฮะ ทางนี้ไปทางสนามกีฬาฟุตซอลและสนามบาสนะครับ คนแน่นเลยครับ คนโคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อแมลงเจอแล้ว เฮ้ยตรงนี้ก็มีกลิ่นเหมือนกันครับ โอ้นี่ก็ไก่เหมือนกันกลิ่นเต็มไปหมดเลย เอาละผมเจอแมลงที่ผมอยากกินแล้ว แมลงทอดท่านผู้ชม ไอตัวนี้นี่น่ารักเลยนะท่านผู้ชมนะดูนะ แต่ที่ผมจะมากินก็คือเจ้านี่ครับท่านผู้ชมไหม อันนี้อร่อยครับ แมลงทอด มีหลายอย่างนะมีจิ้งหรีด ตั๊กแตนครับ แมงกุดจี่ แล้วก็แมงกะชอนก็มี จิ้งหรีดยักษ์ จักจั่นอะไรพวกนั้นนะเนาะ เอาอันนี้20ครับแล้วก็รถด่วน แมงดา อันนี้สาวน้อยตกน้ำเขียด แต่อันนี้สิท่านผู้ชม นี่กำลังใส่ครับใส่ครับ กำลังน่ารักเลยครับอันนี้บวมๆเป่งๆ ได้แล้ว20 บาทท่านผู้ชมไม่แพง ไม่แพง ของกินนี่อื้อซ่าเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ เมนูเด็ดเบคอนครับ
จะอร่อยที่สุดระดับโลกเลยนะครับ
นี่เบคอนนะผู้ชม นี่ <laughs> ปลาโอใส่โรยปลาโอครับท่านผู้ชมไข่ดาว น่ากินนะครับ โอ้โหคนเยอะมากเลยนะฮะ แน่นไปหมดอะเฮ้ยร้านหมูกระทะท่านผู้ชม39 บาทในงานกาชาดมีร้านหมูกระทะ39 บาท โอ้ นี่ครับ39 บาท น้องๆเขาก็มากินกันนะ ได้แมลงไป โอ้โหคนแน่นจริงๆ จะเดินไปต่อดีไหมเนี่ย ปลาหมึกทอดไข่ปลาหมึกทอดนะครับ ทอดกระทะ ท่านผู้ชมดูคนดิ ผมจะไปต่อดีไหม เยอะจริงๆนะครับ ผมว่าผมไม่ไปดีกว่านะเดี๋ยวผมจะวกกลับ อันนี้อะไรวะเนี่ย ร้านไปเริ่มเทิม โคตรเกี๊ยว อะไรคือโคตรเกี๊ยวอ่ะ มันอยู่ในกระทะนี่ครับเกี๊ยวอ่ะ อันนี้เป็นทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้งครับ สายไหมนะผู้ชม สายไหมครับ20 บาทไม่แพง หอยดอง ปูดองเหรอไม่ใช่เนี่ยปูสดครับ มันปูสดทะเลดอง ซีอิ๊วเกาหลีครับ โอ้น่ากินนะครับท่านผู้ชม กล่องละ100 เดียวครับ กล่องละ100 เดียวนะครับ100 เดียวหมดเลยครับสตรอเบอรี่ มะปราง คนเยอะจริงๆเก๋าลัก งานกาชาดนะครับท่านผู้ชม คึกคืนกันเลยทีเดียว ผู้คนชาวอุตรดิตถ์นะครับหลั่งไหลเข้ามาในวันนี้ เป็นจำนวนมากจริงๆนะเพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับวันครู เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เต็มเหนียวครับนี่น้องๆหนูๆเต็มเลย เห็นว่านักศึกษาเยอะมากเลยนะครับผมจะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะ เป็นชุดปลาโป่งครับท่านผู้ชม โอ้โหปลาหมึกท่านผู้ชม ปลาหมึกครับใหญ่ๆเลยทีเดียวครับย่างด้วยเตาถ่าน โอ้โหไม้ละ10 บาทท่านผู้ชม มีหลายราคานะครับไม่ใช่10 บาทหมด ปลาโป่งท่านผู้ชม2 ดอก20 บาทรับกันไปเลยครับตัวใหญ่ๆนะท่านผู้ชม2 ดอกไม่พลาดเลยนะ รับไปนะครับ ยิงเป้าครับท่านผู้ชมยิงเป้าครับ ดูครับยิงเป้าเอื้อมไปแค่นั้นโอ้โหไม่พลาดแล้วนะพลาดก็บ้าแล้วท่านผู้ชม ยิงอันไหนหล่นรับอันนั้นไปเลยนะครับ ดูน้องคนนี้ครับ อันนี้ยืดไปสุดแขนเลยทีเดียวโอ้โห สองนัดไม่พลาดเลยนะครับ เป็นเทคนิคการยิงนะท่านผู้ชม ยืดไปสุดแขน ห่างเป้านิดเดียวครับโอ้โห3 นัดไม่พลาดเลยท่านผู้ชม
ห่วงละตัวเลยค่ะห่วงละตัว
3 ขวด นี่ครับเทคนิคแต่ละคนครับมาพลาด
ห่วงเดียวเลือกได้ทั้งร้านเลยนะห่วงเดียวเลือกได้ทั้งร้านเลยจ้ะ
โอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ย เกมโยนห่วงครับ1 ห่วง20 บาท3 ห่วง40ถ้าโยนเข้ารับไปเลยครับตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับนี่ โอ้โหเลือกเลยนะ
ห่วงเดียวได้ตัวใหญ่เลยห่วงเดียว
ตัวเล็กตัวใหญ่เลือกได้ฮะ มันโยนยากไหมวะน่าจะยากอยู่นะท่านผู้ชม <coughs> โอ้ยอะไรเข้าจมูกกูวะ โอ้อันนี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน <coughs> โอ้ย เอาใครอยากลุ้นโชคนะผู้ชมดูฮะ ถ้าปลาเข้าไปปัก ตรงไหนได้ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเลือกเอาเลยครับของรางวัล สนุกสนานกันเลยทีเดียวครับกับงานกาชาดปีนี้ โอ้โหทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ครับปาลูกโป่ง3 ดอก 20ครับท่านผู้ชม3 ดอก 20ฮะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
3 ใบ 50 บาทรางวัลใหญ่
อันนี้ปลาไม่ให้ปักอันนั้นปลาให้ปักอันนี้ครับอย่าปลาปักนะครับ ห้ามปักห้ามปักนะฮะ
เอามีโต๊ะมีเติมเด้อด้านหน้าเข้ามาก่อนครับ
เห็นไหมครับ ปลาไม่ปัก
เติมให้ยินดีต้อนรับครอบครัวเลยนะฮะ เป็นรางวัลใหญ่รอบนี้
ปลาไม่ให้ปัก เจ้าของ <laughs> เจ้าของร้านสอนเองเลย <laughs> ทำไม โอเค ปลาไม่ปักรับไปเลยนะครับเมื่อกี้นะโอ้โห ปลาปักนี่ไม่ได้นะครับอะไรวะเนี่ย โอเคเนาะย้อนกลับก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นบิงโกนะฮะบิงโกนะครับ โอ้โหคนนี่แน่นเลยนะท่านผู้ชมดูดิ คนแน่นไปหมดเลยนะครับ แน่นเลยนะครับ
เดี๋ยวนะเรื่องไหวเบอร์ฮะเรื่องนี้เป็นรางวัลใหญ่นะฮะเลือกร้านเลยนะครับ
เอาดูเทคนิคปาโป่ง
3 ใบ 50 บาทถ้าเป็นรางวัลใหญ่เลือกร้านอยากได้อะไรเลือกเอาที่เอาเด้อ
ปาโป่งครับ1 ดอกไปแล้ว โอ้โหอีกดอกนึงอีกดอกนึงโอ้โหอีกดอกนึงเอาไปโดน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไอ้น้อง
เรื่องบัตรเติมเบอร์กันให้พร้อมนะฮะไอตัวแดงๆก็อาจจะนั่งในโต๊ะนี้นะฮะ3
เด้งออกมาข้างนอกเลยนะ
ใบ 50 บาทรางวัลใหญ่คุณพี่
อะไรมันจะปาโหดขนาดนั้น
คุณพี่มาเป็นครอบครัวคุณพี่แบบซื้อน้อยเลยแถมให้แถมไป เราไม่ต้องรอสุดท้ายเลย
ปลาก็ปลานิ่มๆครับ แค่ต้องการปลายดอกให้มันปักน้องคนนี้แม่นจังวะโอ้โห ลูกสุดท้ายไม่โดน โดนอีกแล้ว ยังไง ยังไงน้องยังไงเอาโหพลาด เกือบได้นะเอาสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ให้กี่ดอกถึงจะได้ครับน่ะ
7ค่ะ
7 ดอกเหรอโอ้โห7 ดอกท่านผู้ชมไปดูครับดอกแรก ดอกแรกครับ น้องคนนั้นไม่พลาดเลยนะ พลาดไหม อ้าวไปอีกแล้วนะครับ ไปแล้วครับดอกที่1ครับ ดอกที่2โดนแล้ว ที่3ก็โดนครับท่านผู้ชมใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะแถวล่างก่อนดอกที่4โดนแล้วครับ ดอกที่5แถวล่างดอกที่6ครับ โอ้โห พลาดไปแล้วท่านผู้ชม พลาดไป2 ดอกโอ้โหไม่งั้นได้ตัวใหญ่นะฮะ7ได้ตัวใหญ่ไปเลยนะครับ นิดเดียวครับ20 บาทท่านผู้ชม20 บาทเท่านั้นนะฮะก็เลือกเอาตุ๊กตาตัวใหญ่ไปเลยนะครับ พลาดไป2 ดอกเองเนาะ อันนี้อะไรเนี่ยนางฟ้าเหรอโอ้โหหรือว่าสโนไวท์ ถ้าขี้เกียจปาก็นี่ครับจับเอาเลยครับในลูกโป่งมีให้จับนะครับ3 ลูก 20
หนึ่งห่วงได้หนึ่งตัวนะคะสามห่วงเอาไปสามตัว
ก็มาใครอยากลุ้นโชคสนุกสนุกนะครับ ปาโป่ง มันโอเคนะผู้ชม โอเคเนาะก็สำหรับวันนี้ น่าจะสนุกกันเลยทีเดียวสำหรับงานกาชาดนะถึงจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะ happy กับผมไปด้วยนะครับเนาะสนุกครับมาครับงานกาชาดนะครับท่านผู้ชมงานกาชาด คนเยอะมากเลยนะครับแน่นเลยนะฮะ ไปได้เวลากลับเส้นทางเดิมนะครับก็คือเส้นทางลัด นั่นเองนะครับ เส้นทางลัด อะไรวะนะ ได้ของที่ต้องการแล้วนะครับคือกึ๋นกับแมลง ผมก็ไม่รู้จะกินอะไรหรอกครับก็ ซื้อไป ไส้กรอกลมควัน ขายดีนะเจ้าเนี่ย ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับแล้วท่านผู้ชมนะครับก็ได้ของกินเรียบร้อย ถึงจะไม่ได้มานานนะครับมาแค่แป๊บเดียวก็มีความสุขแล้วครับสำหรับงานกาชาดนะครับ happy ดีนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมถึงเวลาละเข้าซอยนี้ครับ เข้าซอยนี้เลยนะครับ นี่ครับซอยนี้แล้วก็ กลับบ้านอุ้ยไข่ปิ้ง เข้าซอยนี้นะคนใช้กันเยอะเลยนะเส้นทางนี้นะครับ คนเดินเข้าออกวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นคนนะครับ พรุ่งนี้วันครูครับเห็นไหมเด็กๆก็มาเที่ยวกันเต็มเลยนะครับผู้ปกครองพาเด็กๆมาเที่ยวกันเต็มอันนี้ยังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยนี่เห็นไหม ดีครับ พรุ่งนี้วันหยุดนะวันครู วันนี้น้องๆก็มาเที่ยวกัน เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับทางเข้ามีทางข้ามสะพานเล็กๆนี่มี2ทางนะครับเข้าทางนี้ได้กับทางนี้ได้นะครับ จะเป็นทางรถไฟก็ระวังกันหน่อยนะระวังกันหน่อยนะครับ เพราะว่ารถไฟก็ต้องสัญจรก็ต้องฟังเสียงรถไฟให้ดีๆนะครับ โอเคสำหรับงานกาชาด นี่ครับทางสัญจรเล็กๆนั่นนะครับ โอเคท่านผู้ชม ผมก็คงจะต้องไปละ ไปนั่งกินกึ๋นกับแมลง แล้วก็ ต้มจืดซะหน่อย แค่นี้ผมก็ happy แล้ว แล้วพบกันใหม่ครับงานกาชาด 2567 วันนี้ลาไปก่อนกับ ภาพสนุกๆในการเล่นปาโป่งของน้องๆนะครับบายครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ